ตำนานคนดัง
คุณติ๋มพนารัตน์ค่ะ ตำนานนางงามผู้คว้า3ตำแหน่งบนเวทีนางสาวไทย อดีตแม่สามีคุณหมิวลลิตาที่ทิ้งวิถีไฮโซใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายในไร่ค่ะ ในวงการนางงามนั้นมีสาวงามหลายคนที่สามารถสร้างตำนานต่างๆไว้มากมาย เช่นเดียวกันกับคุณติ๋มพนารัตน์นางงามคนแรกที่สร้างประวัติศาสตร์คว้า3ตำแหน่งในการประกวดนางสาวไทยในครั้งเดียวค่ะ คุณติ๋มพนารัตน์พิสุทธิศักดิ์หรือว่าพนารัตน์บุญนาค มีดีกรีเป็นถึงอดีตรองนางสาวไทยที่ใครๆก็ต้องตะลึงในความงามของคุณติ๋มในยุคนั้นค่ะวันนี้นะคะแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมาพักใหญ่แล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังดูแลตัวเองไม่เคยเปลี่ยน ยิ่งช่วงหลังนะคะชีวิตแฮปปี้มาก เพราะว่าได้หยุดอยู่บ้านทำกิจกรรมร่วมกับหลานๆ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะคะในเวทีการประกวดนางสาวไทย ปีพุทธศักราช 2512 คุณติ๋มเป็นเจ้าของส่วนสูง 168 เซนติเมตร สัดส่วน 36 22 36 จบการศึกษาจากโรงเรียนอนุสรณ์พาณิชย์ เข้าประกวดนางสาวไทยโดยได้รับการชักนำจากคุณลำยงบุญยรัตน์พันธ์ค่ะ ซึ่งก่อนหน้าที่จะเข้าประกวดคุณติ๋มเคยทำงานเป็นกราวฮอสเตสอยู่ที่สังกัดที่เคยทำอยู่ค่ะ หลังจากที่คุณติ๋มนะคะได้สร้างประวัติศาสตร์ในวงการเวทีนางสาวไทย คว้ามา 3 ตำแหน่งจากเวทีเดียว ซึ่งคุณติ๋มนะคะได้รับรางวัลรองนางสาวไทยลำดับที่ 1 และกวาดรางวัลขวัญใจช่างภาพและสื่อมวลชน รางวัลแต่งกายชุดไทยจิตรลดายอดเยี่ยม หลังจากที่ได้รับ 3 ตำแหน่งในการประกวดนางสาวไทย สังกัดที่ทำงานอยู่ก็ได้แสดงความยินดีกับคุณติ๋มโดยการให้ผลตอบแทนรายเดือนเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งได้รับการกล่าวขวัญว่าจะต้องได้รับตำแหน่งนางสาวไทยแน่ๆหลังจากนั้นค่ะก็ได้เริ่มเล่นละครเรื่องแรกคู่กับคุณพินโยทองเจือ ในเรื่องเขมรินทร์อินทิรา และหลังจากนั้นค่ะได้แสดงละครอีกมากมายหลายเรื่องด้วยกันนะคะ ด้านชีวิตส่วนตัวค่ะ คุณติ๋มได้สมรสกับพลเอกอัครเดช ศศิประภา และมีทายาทด้วยกัน2คนคือคุณก้องนฤบดีศศิประภา และอโนชาศศิประภาค่ะซึ่งปัจจุบันค่ะคุณติ๋มก็ได้เป็นคุณย่าดูแลหลานๆและถึงแม้ว่าจะห่างหายไปจากวงการบันเทิงและวงสังคมบ้าง เพราะว่าชอบใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างเรียบง่ายค่ะ โดยอยู่กับธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่นะคะ และหันมาสนุกกับร้านอาหารของครอบครัว ร้านแปลงผักนะคะ อยู่ที่หัวหินซอย 83 ติดกับบ้านพิชัยญาติค่ะที่สำคัญนะคะ อาหารทุกจานที่ร้านนี้ใช้ผลผลิตสดๆ ปลอดสารพิษจากไร่เก็บค่ะ ซึ่งเป็นไร่ของลูกสาวคนเล็กนะคะ ที่ผันตัวเองมาเป็นชาวไร่เกษตรอินทรีย์อย่างเต็มตัว ความสุขทุกวันนี้ของคุณติ๋มนะคะ คือได้เห็นความเจริญเติบโตของลูกหลาน ได้ลงมือปรุงอาหารด้วยมือของตนเองให้กับพวกเขารับประทาน และจะสุขที่สุดค่ะ เมื่อเห็นว่าจานอาหารที่เธอปรุง สะอาดเกลี้ยงเกลาไม่มีเศษอาหารหลงเหลืออยู่โอ้โห ท่านผู้ชมคะ ต้องขอชื่นชมเลยเลยค่ะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คุณติ๋มก็ยังคงสวยสมวัยสุดๆ อีกทั้งยังสุขภาพแข็งแรงดูแลหลานๆได้สบายเลยละค่ะ